มามาจ้า ตำกล้วยตำกล้วย ใส่บักยุ่มหน่อยเฮ้า ใส่อีปู อีปูนา มาสิตำบักยุ่มใส่บักเขียคืน แซ่บๆน้ำกัน อะไรสมบักยุ่มหน่อยมื้อนี้ ใส่ก่อนคือได้หน่อยคักหน่อยแน่แท้เนาะพอขาไปหวดมาแต่ปลาใดเนาะ
อ้าวใส่หยังมัน
เราจะใส่บักเขือลงไปตำก่อน บักเขือกับกล้วยสิฝานบักเขือ อืม เขือหยังเนาะพ่อขา
มันหยังคือคืนใหญ่เด้อ
มันบ่หยาบปะโถบ่
เอามา เอาไว้พันน่ะ คือแต่หยาบเลย
เอาอึ่งบ่เอาหรอก
พอละ เออใส่เกลือหน่อย
ใส่อึ่งกับบักเขือหน่อยๆพุ่นน่ะ
ๆค่อยฝานสิลวง
ใส่ได้หลายคือแซ่บ อันนี้เป็นกล้วยสำหรับตำเด้อค่ะ บ่แม่นกล้วยน้ำว้าเด้ตัวนี้อันนี้กล้วยตานีกล้วยสำหรับตำส้ม
ดีเหี่ยวเหี่ยว
ชุดนี้สองซาวบ่ บ่ซาวเดียว ตำมัน ยานมันแหลก
ปรุงมัน
เราก็สิมาปรุงกันเลยเนาะจ้ะ ส่วนผสมเราก็บ่มีหยังหลาย เราสิใส่น้ำตาลลงไปก่อน ใส่น้ำปลา เพิ่มบักนาวจักหน่อย ย้านบ่ส้ม ใส่น้ำมะขามเปียก นี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องตำหยังก็ต้องใส่ ใส่อีปู อันนี้ปูเพิ่นแถม อันนี้ปูนา สาวอึ่ง วันนี้สู้ นี่ที่เด็ดของเฮา พอ ไปชิมก่อนแล้วก็มายั่วให้มันเข้ากันพี่น้อง อือหือ
ลงนี่โลดเด้อ
ต้องชิมก่อน
ลูกทุ่ง
นาว น้ำปลาแดกเขาจังหน่อย มันอ่อน อืม
อืมหมดแล้ว
โอ้ย
สวยงาม